ครับ ไม่ได้
ออกมาดูนะครับกลุ่มคนนะที่เห็นแก่ตัวนะ นั่งซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานั่งกินสะพานหินนะ นะนี่นะ
แล้วมันไม่มีกฎหมายไม่ให้รวมตัวเลยนะ
นี่นะ ดูนะ
วันนี้ดีพี่
ดูความเห็นแก่ตัวนะ
วันที่ยี่สิบหกไม่ใช่
สถานการณ์เขาเป็นยังไงนะ
ใช่พี่เข้าใจอะไรผิดเปล่า
นะดูนะดูกลุ่มรถนะตำรวจเขามาเตือนก็ยังนะมีการเปิดเครื่องเสียงด้วยนะ
เปิดเพลงเราก็ไม่ได้เปิดนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ปิดแล้วแต่ก่อนหน้าคุณเปิดกันนะตำรวจเขามาเตือน
ครับพี่
ตำรวจไหมนะคะที่เปิด
ตามหลังนี้นะครับ
ดูนะ มันสมควรไหมเขาไม่ให้มานั่งดื่มนั่งกินให้จับกลุ่ม มาจับกลุ่ม
วันที่ยี่สิบหกไม่ใช่เหรอพี่
พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับพี่เป็นนักข่าวที่มาขู่ประชาชนอย่างนี้เหรอครับ
ผมไม่ได้ขู่แต่ว่า
เอาแล้วพี่ถ่ายทำไมผมฟังก่อน
ก็คุณถ่ายผมก่อนถูกไหม
เอาพี่ถ่ายก่อนเมื่อกี้พี่ยืนถ่ายอยู่ตรงนั้นพี่
ตำรวจไปนะ
เออ
เราไม่ได้เปิดนะ
พี่เอาแต่ตอนพี่พูดพี่ทำพอตอนผมทำพี่พูดเห็นไหมพี่เอาเปรียบประชาชน
คุณก็ควรรู้ตัวดิว่าเออเป็นเป็นยังไง
โอ้พี่ มันเป็นพื้นที่สาธารณะเขาได้ไม่ติดป้ายอะไรเลย
ถ้าสมมติวันที่ยี่สิบหกเรามานั่งจะเป็นกฎหมาย
โอ้โหเขาไม่ติดป้ายเขาแจ้งกันในเฟซในอะไรเขาเตือนกันทุกเรื่องโควิดโควิดคุณยังใส่หน้ากากอยู่เลย
ครับวันนี้ ครับ ครับวันที่ยี่สิบหกเอาเขามานั่งกินข้าวกันพี่
กินข้าว
ครับ
อันนี้เรียกว่าข้าวนะ
ใจเย็นนะครับเดี๋ยวเราคุยกันดีๆดีกว่านะ
เออใช่
นะ
สิทธิของเรานะถ้าพี่เป็นตำรวจพี่ใส่เครื่องแบบพี่มาทำแบบนี้ได้
ก่อนนะเราปิดไว้นะครับ
อืม
พี่ไม่ใช่ว่าอะไรก็โซเชียลอะไรก็โซเชียลแล้วพูดแต่เอาดีเข้าตัว
พี่มาถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเอา พอเราถ่ายกลับพี่บอกว่าอย่าถ่ายผม
เออเป็นคนนักข่าวนะเดี๋ยวผมถ่ายกับครูอย่างนี้ได้ด้วยเหรอตำรวจเขายังพูดดีเลย
พี่ พวกผมเหรอ
เราไม่ได้ขู่หรอกแต่ว่า
ไม่ได้ขู่ก็พี่ไม่ได้ถ่ายตอนที่
ก็เอาไว้เห็นเอาให้เห็น
คนเราอะนะพอตัวเองทำไม่เห็นพูดพอคนอื่นทำเขาพูด
เมื่อกี้
ก็ควรรู้ตัวบ้างว่าควรจับกลุ่มไหมไม่ควรจับกลุ่ม
อ๋อก็วันที่ยี่สิบหกไม่ใช่เหรอ
อืมวันที่ยี่สิบหก
แล้วเขาเคยมีเขาฟังว่าเจอนี่ที่ที่บ้านไทยทีวีมีประเด็นเหมือนกัน
แสดงว่าพี่ก็ต้อง ต้องเยอะกว่าตำรวจเลยพี่
คุณยังไม่เข้าใจเหตุการณ์อีกจนป่านนี้นะ จะนั่งจับกลุ่มกินกันอยู่อีก เขาขอความร่วมมือกี่วันแล้วก็ควรได้รับความร่วมมือกันบ้าง
ใช่ แล้วเขาก็
แค่เกิดกินในบ้านก็ไม่มีใครว่าหรอกที่ที่สาธารณะยังมานั่งกินกันเลย
ไปพี่ไปไปเก็บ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 
เออ
วันนี้มันเกิด
เราไม่ได้เหมานะแต่แบบนี้ต้องออกมาหาเรื่องคนข้างนอก
บ้าพลังที่กว่าตำรวจอีก
เออ
ถ้าไม่มีคนทำก็ไม่มีใครทำมันก็ยังนั่งกินกันอยู่อย่างนี้แหละ
ถ่ายผมถ่ายผมบานะ บานะบา
วันนี้บอกว่าใช่ไหมพี่เดี๋ยว
แกนะ